สวัสดีครับ ผมช่างแจ็คพะเยานะครับ วันนี้ว่างครับ ฝนตกนะครับ ผมทำคลิปวันนี้วันที่ 16 นะครับ วันหวยออกนะครับ ผมมีประเด็นครับ วันนี้ลูกค้ายังไม่เข้า ฝนตก เอาเช้าๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ผมจะมาพูดถึงตัวนี้นะครับ ชุด OBD2 นะครับ ผมรีวิวไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เช็คกับรถยนต์บ้างนะครับ มอเตอร์ไซค์บ้างนะครับ ทีเนี้ยไอชุดเนี้ย มันมีประเด็นกับรถรุ่น GPX DRONE นะครับ ผมขออนุญาตกลับกล้องนะ ครับ ขอยืมภาพจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมเข้าไปที่เว็บไซต์ของ GPX นะครับ GPX ประเทศไทยนะครับ ส่วนมากถ้าเราสันนิษฐานว่ามันเชื่อมต่อกับกล่องไม่ได้นะครับ ผมจะถามกลับไปเลยว่า ช่างครับ ไอตัวเนี้ย เปิดหรือยังสวิตช์แฮนด์นะครับสวิตช์แฮนด์นะครับ ทีนี้ส่วนมากถ้าเป็น Honda MSX Yamaha พวกเนี้ยครับ เวลาเราปิดสวิตช์แฮนด์ตัวเนี้ยไฟมันจะไม่เลี้ยงกล่อง มันก็ทำให้เครื่องมือเราเนี่ย ไม่สามารถสื่อสารกับกล่องได้นะครับ แต่ GPX มีอีกอย่างหนึ่งครับ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับ ขออนุญาตเลื่อนกล้องนะ ซูมไปที่คันนี้ดีกว่า ใกล้ที่สุดนะครับ ขาตั้งเดี่ยวครับ ถ้าคุณซ่อมรถรุ่นนี้นะครับ ใครจะเช็คระบบไฟรถรุ่นนี้นะครับ เอา กล่องชุดพ่วง OBD นะครับ ที่เชื่อมต่อกับ ด็อกเตอร์ API นะครับ ไปขอเชื่อมต่อดูข้อมูลนะครับของกล่องนะครับ ถ้าเราเอาขาตั้งเดี่ยวลงนะครับ ให้เป็นการบ้านดีไหมนะครับ ให้เป็นการบ้านดีไหม ถ้าเอาขาตั้งเดี่ยว ลงแบบนี้นะครับ มันจะสามารถเชื่อมต่อกับกล่องได้ไหม นะครับ ถ้าไม่ได้ลองดูนะครับ ให้ขึ้นขาคู่นะครับ ให้ขึ้นขาตั้งคู่ แล้วเอาขาตั้งเดี่ยวขึ้นนะครับ เพื่อให้ระบบพร้อมที่จะทำงาน ปกติในรถ automatic นะครับ ส่วนใหญ่เนาะใช้คำว่าส่วนใหญ่ดีกว่าเผื่อมีการผิดพลาด เดี๋ยวจะไม่ได้มาด่ากันนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่เอาขาตั้งเดี่ยวลงปั๊บสตาร์ทไม่ติดครับ มันเป็นระบบ safety นะครับ โอเคนะ ฝากเป็นการบ้านนะครับ ใครมีOBD อยู่ในมือนะครับ ใครมี OBD อยู่ในมือนะครับ ลองดูครับ เชื่อมต่อกับ ไอตัว GPX DRONE เนี่ยครับ GPX SYM เนี่ยครับ เอาขาตั้งเดี่ยวลงแล้ว เชื่อมต่อได้ไหมเอ่ย ถ้าใครเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ ให้ขึ้นขาคู่ แล้วเอาขาตั้งเดี่ยวขึ้น แล้วลองเชื่อมต่อใหม่นะครับ เป็นอะไรอ่ะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันกับเช้าวันนี้ โอเคครับ ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับ ว่างๆจะมาทำคลิปแบบนี้ให้ฟังใหม่ครับ